สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องพ่นยาพร้อมใช้เลยนะฮะ แถมสายดูด2เส้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ฮอนด้า GP-160 นะฮะตำหนิ มีตำหนินะฮะ ถังจะเป็นสีเหลืองเล็กน้อยนะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน นะ เครื่องดีเลยครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย มากับปั๊ม3สูบ6หุ่น รุ่นถังพักลมนะฮะ กำลัง test นะฮะ เดี๋ยว test ดูแรงดันนะฮะ ปรับฟู่ปรับแหลมอยู่ที่ด้ามพ่นนะครับ ดูแรงดันนะ อย่างสูงเลยฮะ ปั๊มตัวนี้สามารถต่อสายพ่นนะครับ ได้ถึง 400 เมตรนะฮะ สนใจติดต่อได้นะฮะ ตัวแท้นะฮะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการในราคา 5,500 บาทนะฮะ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ